สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่โชว์รูมซากุระออโต้เซลอีกเช่นเคยนะเมื่อกี้จะกลับแล้วแต่ว่าพี่เขาบอกว่าน้องบอลพอดีพี่มีรถอีกหนึ่งคันคิดว่า FC ช่อง ball vck น่าจะชอบนั่นก็คือเจ้า Nissan GTR R35 Nismo ปี 2023 ทุกคน บอกเลยหายากมากมีแค่300คันทั่วโลกนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดคันนี้นะเอาจริงผมเคยรีวิว R35 Nismo มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเป็นสีขาวนะเอาจริงผมเคยอยากจะรีวิวสีนี้นานมากแต่ว่าในไทยหาค่อนข้างยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่ด้านหน้านะทุกคนว่ามีความแตกต่างยังไงกับ R35 ทั่วไปอย่างด้านหน้าก็จะเป็นกันชนหน้าของ Nismo เลยนะเพื่อนเนี่ยพวกตรงไฟ daylight ตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นคาร์บอนหมดเลยนะทุกคนจากโรงงานเลยเนาะแล้วก็พวกลิ้นหน้าตรงเนี้ยก็คือ เป็นชุดของ Nismo เขาเลยนะเพื่อนก็คือเป็นคาร์บอนเนาะแล้วก็สัญลักษณ์ Nismo ก็คือจะตัดด้วยคลิปสีแดงตรงนี้นี่อันนี้คือชุดด้านหน้านะเนี่ยสังเกตตรงพวกด้านกระจังหน้าตรงเนี้ยก็คือเขาจะเป็นคาร์บอนหมดเลยทุกคนโคตรโหดเลยแล้วก็ไฟหน้าเอาจริงไฟหน้าเหมือนกันนะเพื่อน R35 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือว่ารุ่นพิเศษอะไรพวกเนี้ยไฟหน้าเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ฝากระโปรงฝากระโปรงก็จะเป็นคาร์บอนนะทรง Nismo นั้นเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าเบามากอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนี่ วิธีสังเกตนะว่าคันนี้คือ Nismo นี่ดูตรงนี้เลยเพื่อนนี่ แก้มจะไม่เหมือนกับ R35 ทั่วไปนะปกติ R35 ทั่วไปเขาจะเป็นแก้มเรียบๆนะทุกคนแต่ว่าพอมันเป็น Nismo ขึ้นมาตรงเนี้ย เขาก็จะเจาะตรงนี้เป็นช่อง เพื่อรีดอากาศนะเพื่อนเรื่องพวก aerodynamic เนาะต่อไปนี่เลยน่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะเพื่อนก็คือล้อแม็กลาย Nismo นะเพื่อนนี่สวยมาก ล้อตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดใครที่ขับ R35 แล้วอยากได้ล้อลายเนี้ยไปเบิกกันก็น่าจะเกือบล้านนะเพื่อนล้อนี้เนาะก็คือเป็นล้อตัว Nismo เลยแล้วก็จะตัดขอบสีแดงนั้นเพื่อนสวยมากเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นล้อฟอร์ดด้วยเนาะแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้นิสสันอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะเพื่อนก็คือเป็นปี 2024 นะแล้วก็นี่เลยอีกหนึ่งไฮไลท์ นั่นก็คือจะเป็นชุดเบรกเซรามิกกันเพื่อนเบรกนี้ก็เป็นล้านแล้วเอาจริงนะถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้ซื้อ Nismo อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ R35 ที่เป็นเบรกเซรามิกก็ไปซื้อพวก T-Spec ก็ได้นะเพื่อนราคาก็จะอยู่ประมาณสัก 10 กลางๆนะเพื่อนแล้วก็ยังได้เบรกเซรามิกด้วยนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างเพิ่มนะอย่างแก้มตัวนี้ก็เหมือน R35 ทั่วไปนะทุกคนกระจกก็แน่นอนเพื่อนถ้าเกิดเป็น Nismo ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดสีแดงนะทุกคนนี่แล้วก็สเกิร์ตข้างตรงนี้ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับทรง Nismo นะแล้วก็เหมือนเดิมตัดขลิบแดงนั้นเพื่อนเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังนิดนึงเพื่อนนี่ด้านหลังก็มีนะเนี่ยเบรกเป็นเซรามิกเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูชุดท้ายชุดท้ายก็บ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็น R35 Nismo นะเนี่ย เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านบนนะอย่างด้านบนก็จะมี wing เนี่ยที่ชอบไปใส่กันนะเป็น wing Nismo นั้นเพื่อนก็คือจะเป็นคาร์บอนหมดเลยแล้วก็จะมีไฟเบรกตรงนี้เนาะ นี่แล้วก็จะมีโลโก้นิสสันนะอันนี้เป็นตัว 2024 นะทุกคนก็คือเขาจะเป็นสีออกด้านๆนิดนึงนะจะไม่เหมือนตัว 2023 หรือว่า 2022 เนาะไฟหลังเป็นโดนัทและเป็น LED แล้วนะเพื่อนแล้วก็เป็นสัญลักษณ์โลโก้ GTR แล้วก็จะเป็น Nismo นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดด้านล่างนิดนึงอย่างด้านล่างก็จะเป็นกันชนหลังนะก็คือเป็นทรง Nismo เลยนี่เป็นคาร์บอนหมดเลยนะทุกคนเนี่ยคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนแล้วก็ตัดด้วยคลิปสีแดงเนาะแล้วก็ท่อเป็นปลายท่อไทเทเนียมนะเพื่อนบอกเลยว่าเสียงนุ่มมากเพื่อนแบบสบายหูไม่ได้ดังนะเพื่อนเพราะว่าคันนี้เป็นท่อเดิมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะทุกคนว่าจะดิบแค่ไหนนะกับเจ้า R35 นี่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างหลังคา แตกต่างแน่นอนทุกคน R35 ทั่วไปไม่มีนะเพราะว่าเขาเป็นหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์นะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายใน นี่ภายใน บอกเลยว่าภายในนี้คือแบบโหโคตรดิบเลยทุกคนเนี่ยไล่ตั้งแต่แผงประตูเดี๋ยวเนาะเอาจริงแผงประตูผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะทุกคนเนาะตรงเนี้ยคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเขาก็จะเป็น สีสปอร์ตมากขึ้นนะทุกคนก็คือจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงเนี่ยเดินด้ายแดงก็คือบ่งบอกว่ามันคือ Nismo นะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูภายในภายในก็จะค่อนข้างดิบมากเนี่ยก็สไตล์แบบรถ lightweight อะทุกคนพวงมาลัยเป็น Alcantara หมดเลยนะแผงคอนโซลอะไรตรงเนี้ยก็คือเป็น Alcantara หมดเลยก็จะแตกต่างกับพวก R35 ทั่วไปแต่จริงๆพวก R35 T spec ภายในเขาก็เป็นแบบนี้นะทุกคนคอนโซล Alcantara แต่ว่าไม่ได้เป็นพวงมาลัยแบบนี้นะทุกคนเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายลายคาร์บอนเนาะเนี่ยแล้วก็แผงตรงเนี้ยฝั่งคอนโซลเกียร์ตรงเนี้ยก็จะเป็นลายคาร์บอนหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Nismo ตรงนี้นะเพื่อนมันก็จะแตกต่างกับ R35 ทั่วไปนะแต่เอาจริงผมว่า ตัว T spec ก็ดิบแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ข้างในก็จะเป็นสีเขียวด้วยแล้วก็นี่อีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือเบาะครับทุกคน เบาะตัวนี้เป็น Recaro Nismo นั้นเพื่อนผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้ชุดนี้นะผมว่าจะต้องมีแบบแตะๆล้านนะ ตัวเบาะเป็นหนังเนาะแล้วก็พวกตรงนี้เขาจะเป็น Alcantara นะเพื่อนแล้วก็ถ้าเกิดพับเบาะออกมาด้านหลังเขาก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์โคตรโหดเลยแต่ว่าเบาะตัวนี้เขาผสมกันนะเพื่อนก็คือปรับไฟฟ้าแล้วก็ปรับมือนะเนี่ยถ้าเกิดปรับไฟฟ้าก็คือมันจะดันหลังแค่นี้อันเนี้ยปรับไฟฟ้าแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเลื่อนอ่ะเราก็จะใช้มือนะเนี่ยเห็นปะ มันจะ สองระบบนั้นเพื่อนอ่ะลำโพง Bose นะปกติอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเครื่องยนต์นิดนึงนะเพื่อนแต่อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะ อย่างเครื่องยนต์คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3.8 นั้นเพื่อนเครื่องยนต์ 3,800 เนาะ600 แรงม้านะนี่สำหรับใครที่สนใจแต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้ขายนะเพื่อนไม่ได้ขายคันนี้คันนี้รู้สึกว่ามือ2ในตลาดน่าจะเล่นกันอยู่ประมาณสัก20 กลางๆเกือบเกือบ30นะเพื่อนนะ แต่ว่าที่ซากุระออโต้เซลเขาบอกว่าประมาณช่วงมกราเดี๋ยวเขาจะมี R35 ตัว 2024 เข้ามานะราคาเขาตั้งไว้อยู่ประมาณ 10.9 เท่านั้นนะเพื่อนถ้าเกิดใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ R35 ตัวล่าสุดเลยนะเพื่อนที่ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบเนี้ยไฟหน้าแบบนี้นะแต่ว่าตรงตัดหมอกอ่ะมันจะเป็นแบบเล็กๆอ่ะถ้าเกิดใครที่แบบสนใจนะก็สามารถเข้ามาดูได้นะเพื่อนเขาบอกว่าประมาณช่วงมกราเดี๋ยวจะมีเข้ามาแน่นอน อ่ะต่อไปก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะเพื่อนว่าเสียงจะนุ่มแค่ไหนนะมา เอาจริง R35 ท่อเดิมถือว่าไม่ได้ดังนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดไปทำท่อผมบอกเลยว่าลั่นมากอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนิดนึงเนี่ยเจ้าของอนุญาตแล้ว อ่ะอย่าเบรกแล้วก็สตาร์ทนะ นี่เป็นไง เสียงก็นุ่มอ่ะเอาจริงไม่เคยได้ยิน R35 เสียงประมาณนี้เลยนะส่วนใหญ่ที่เราไปถ่ายก็จะเจอแต่พวกแบบทำท่อมาดังๆอะไรเงี้ยแต่พอคันนี้พอสตาร์ทมันเหมือนแบบเป็นรถบ้านเลยทุกคนเนาะเสียงแบบเสียงดีมากเลยดับเครื่องละ เสียงดีมากเลยทุกคนเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าเกิดใครที่มีเต็นท์รถมีโชว์รูมอะไรต่างๆอยากจะให้ผมไปโฆษณาหรือโปรโมทก็ติดต่อมาช่องทาง Facebook ball vck ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปโปรโมทให้นะวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมจนจบไปแล้วผมบ๊ายบาย